สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แม่เจี๊ยบจะเริ่มต้นใช้โคเอไนเจล่าดูนะคะ แล้วเรามาติดตามการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่แม่เจี๊ยบเชื่อมั่นว่าดีแน่นอนนะคะ แล้วยังไงเรามาติดตามกันนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่น้องจะเห็นรอยฝ้าใช่ไหมคะ ฝ้าทั้งสองข้างเลยนะ ฝ้าแดงรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า เรามาติดตามผลกันได้เลยจ้า
วันที่สิบมกราแล้วนะคะ
วันนี้วันที่สิบมกราคมแล้วนะคะดีใจมากๆเลยที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์โคเอนะคะ
เห็นรอยยิ้มไหมดีใจมากๆเลยหลังจากที่ใช้โคเอมาเมื่อวันที่ยี่สิบสามวันนี้วันที่สิบ
โคเอไนเจล่า
กล้องเบลอตั้งค่าก็เบลอแต่การเปลี่ยนแปลงคือ
ทำให้ใบหน้าของแม่เจี๊ยบใสกระจ่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมคะจากริ้วรอยที่เป็นฝ้าเป็นกระเมื่อวันที่ยี่สิบสามก่อนได้ใช้โคเอ
หน้าใสกว่าเดิมนะคะขอบคุณโคเอไนเจล่ามากๆโคเอไนเจล่า เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแม่เจี๊ยบตกหลุมรักมากๆเลย
มาถึงวันนี้ จะเห็นว่าเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นมากมีใบหน้าที่เนียนใสขึ้นนะคะ
เพราะว่าแม่เจี๊ยบทำไร่นะคะ อาชีพทำไร่โดยเฉพาะเลยเข้าไร่ทุกวันใบหน้าก็จะมีบ้าง
ซึ่งโคเอไนเจล่าผลิตมาจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ
ที่เป็นบ้างแต่ ตั้งแต่รู้จักโคเอและได้ใช้โคเอมา
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี
ใบหน้าดีขึ้นมากๆเห็นได้ชัดอย่างพี่น้องก็จะเห็นความแตกต่างดีใจมากเลยได้
สารสกัด บรรจุมาสามสิบมิลลิลิตร นะคะ พี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อแม่เจี๊ยบมาได้เลยนะคะ ซึ่งจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะว่า ประมาณ สิบ กว่าวันที่ผ่านมาใบหน้าจะเนียนขึ้น แล้วก็รอยฝ้ากระก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติดีๆ อย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชอบมากๆนะคะสำหรับโคเอไนเจล่านะคะ พี่น้องก็จะเห็นได้เลยนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงนะหนึ่งขวดนี่เราก็จะใช้ได้นานกันเลยเชียวนะคะ เพราะว่าแม่เจี๊ยบจะล้างหน้าเสร็จแล้วก็จะซับหน้าแค่พอหมาดๆเฉยๆ แล้วก็จะใช้โคเอหยดลงมือไปหนึ่งหยด แล้วก็จะเกลี่ย ไปให้ทั่วใบหน้า จะเน้นจุดที่เป็นฝ้าเป็นกระหนาๆด้วยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วแล้วก็ตบๆเบาๆ นวดหน้าแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเข้านอน ซึ่งแม่เจี๊ยบจะใช้เช้า แล้วก็ใช้เย็นเช้า ตื่นขึ้นมาล้างหน้าเสร็จก็ทาก่อนนอนก็จะทาโคเอแล้วก็เข้านอน ความเปลี่ยนแปลงที่ได้ก็อย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละค่ะ คือมีใบหน้าที่เนียนขึ้น หน้าใสขึ้นนะคะ ชอบมากๆกับโคเอนะคะ ความเปลี่ยนแปลงพี่น้องก็จะเห็นแล้ว ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างโคเอไนเจล่ามาให้น้องนะคะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักแม่เจี๊ยบมาได้เลยนะคะ ซึ่งหนึ่งขวดก็ สามสิบมิลลิลิตร เราช่วงนี้เราก็ขายอยู่ที่ขวดละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ พี่น้องท่านใดสนใจ